สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุคนนะครับผมพบกับบ่าวนอนนา ชาแนล นะครับเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ ยี่สิบห้าเนาะครับ ก็เป็นมื้อไลฟ์สดนอกสถานที่เนาะครับเนาะของทีมงานแสงทองฟินแลนด์ตอนนี้ทีมงานก็ได้ออก เดินทางไปแล้วเนาะครับน่าจะออกแต่ดึกไปแล้วครับ ก็ไป ทำการแสดงอยู่กรุงเทพฯแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้สภาพบรรยากาศก็รู้สึกว่าสิ ครึมๆเมื่อคืนนี่ฝนตกจักหน่อยครับเมื่อคืนนี่ฝนตกแบบดีครับ คืนนี้ฝนตกดีครับก็ พอได้ให้ข้าวให้น้ำได้ ซุ่มได้เย็นครับแห้งมาหลายมื้อ ก็นี่พี่น้องเดี๋ยวสิมาเบิ่งไอ้ ร้านกาแฟเราเปลี่ยนหลังคาเรียบร้อย เออ เดี๋ยวจับ ติดไฟเรียบร้อย สีแบบงาม กวางกวาง เออเดี๋ยวทรงนี่พี่น้องมันต้องเป็นสีมันงาม เออ กันความร้อน แดดแดดจั่งสิเป็นตกมาอีกอยู่ดอกเบิ่งทรง สั่งมันก็ ต่อเติมกำลังเฮ็ดอยู่ครับตอนนี้ ก็ ติดไฟติดหยังเรียบร้อยครับแล้วก็มันก็สิเป็นแบบ คือจั่งฝ้าเพดานเรางาม แล้วก็กันความร้อนได้ดีนะครับเนาะ ตอนนี้ รอบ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 เราก็ยังก่อสร้างยังอันนี้ปกตินะครับเนาะ ก็ยัง รีสอร์ทก็เพิ่นก็เฮ็ดต่อไปนะครับเนาะ รีสอร์ทเพิ่นก็เฮ็ดต่อไป สำหรับด้านหน้าเพิ่นก็ กำลัง ติดอ่า ติดอันนี้คือเก่าครับติดไฟติดปูกระเบื้อง ติดไฟปูกระเบื้องนะครับเนาะก็ ยังอยู่ใน อ่า การปูกระเบื้องอยู่เนาะบ่ทันได้ไปอย่างอื่น แล้วก็เดี๋ยวสิมีข่าวดีมาบอกกับ Fc เนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวนอนนาก็ได้มาเช็คของคือกัน ได้มาเช็คของอ่า ไอ้ เช็คกล่องเช็คหยังเนาะ ข่าวดีสำหรับ Fc ที่รอคอยมาโดนเนาะครับเนาะ สำหรับอ่า สำหรับ กล่องเสียงกล่องสุ่มเนาะพี่น้อง บอร์ดเพิ่นแจ้งมาแล้วให้เช็คให้เช็คของก่อนนะครับเนาะ อ่าเร็วๆนี่พี่น้องใกล้ๆนี่ละถ้าติดตามในเพจบอร์ดเด้อครับผมเดี๋ยวเพิ่นสิแจ้งดอกพ่อใหญ่สีกับไอ้พ่อใหญ่สีกับแม่ใหญ่สีครับคันเพิ่นสิจัดก็ พี่น้องก็ใกล้ๆนี่แหละครับผมเตรียมตัวเนาะครับเนาะเตรียมเงินเตรียมคำไว้แล้วก็เตรียมโชคไว้พี่น้อง สิมีรางวัลหลากมากมายหลากหลายครับ ให้กับพี่น้องเนาะ ก็เตรียมเตรียมตัวครับพี่น้อง สำหรับ กล่องสุ่มเฮาก็เดี๋ยวสิไปเช็คของครับพี่น้องเดี๋ยวไปเช็คของ แล้วก็ เช็คกล่องเช็คหยังเนาะว่าของเฮา มีหยังแหน่ขาดหยังแหน่ก็สิมีรางวัลแบบหลายครับพี่น้อง ตอนนี้ เพิ่นกำลังปูกระเบื้องของน้ำอยู่นะครับ เดี๋ยวถ้าติดตามครับถ้าติดตามในเพจบอสถ้าติดตามดีๆครับเร็วๆนี่ครับ รับรองได้รับโชคได้รางวัลใหญ่กันแน่นอนครับผม ผู้ใดที่ ถ่า ถ่ามาโดนแล้วนะครับเนาะ ถ่ามาโดนนี่ไปเบิ่งไอ้ ต้นเพิ่นติดอันนี้ข้างนะฝนตกกระจืดแน่นะครับ <laughs> พาเบิ่งรอบๆก่อนนะครับเนาะ ก็ เบิ่ง ตอนนี้ก็ปูกระเบื้องแน่แล้วก็ทาสีแน่ ทาสีปูกระเบื้องสำหรับ เอ่อ นี่นะ นี่ โทนสีก็เป็นโทนสีนี่ปูกระเบื้องแล้วขึ้นงาม งาม งาม ก็รอบๆนะครับเนาะรอบๆตามความเรียบร้อยแล้วก็หลักๆสำคัญก็ นี่แหละครับเบิ่งแยง เพราะว่าบ่มีคนอยู่แล้วก็ทีมงานเราก็ไป ทำการแสดงช่วงนี้ออกดูแหน่จักหน่อย แล้วก็ขอบคุญขอบคุณพี่น้องที่คอมเมนต์มาแล้วก็มาให้กำลังใจเด้อครับผมขอบคุณหลายๆครับกราบขอบคุณอย่าง สูงเลยครับผมจากคนบึงหัวใจ ตอนนี้น้ำไร่น้ำนาก็มีแต่เขาเนาะครับเนาะ มีแต่เขามีแต่หญ้า <laughs> คือกันนะบ่าวนาก็บ่เกิดปานใดเขาก็เลย มันไปโถมแล้งว่าหั้น แต่ว่าก็ก็สิพอได้กินอยู่ดอกพี่น้องเราบ่ได้เฮ็ดขาย ซุมื้อเฮ็ดขายมันก็บ่คุ้มดอก ราคาถูกคัก แพงแต่น้ำหมกน้ำมันนี่ล่ะ รอบๆก็ ทุกอย่างปกติรถก็ออกเบิด พัสดุก็โอเค เก็บฝนเรียบร้อยเนาะ ก็แอบให้บอส สมคิด เอ้ยสมคิด มันเป็นแผลอยู่นะพี่น้องมันเป็นแผลอยู่นี่ เออ จังเหรียญจังเหรียญเออคิดคิด นี่หันละ จะดื้อ กะ เนี่ยเบิ่ง พัสดุกะ พยายามวันนี้ไว้พี่น้องพยายามกะ แอบแอบฝนไว้ฝนมันตกเปียกไปเลย บ้านฮักแคมปัสอิหยังแหน่ก็ นี่แหละครับผมพี่น้องพัสดุ มาส่งก็น่าจะเป็นช่วงยี่สิบแปดพู้นนะครับน่าจะ บอสเพิ่นสิได้งอมาก็จะ อาจจะ ได้พักมื้อเดียวแล้วก็ไปต่อเนาะพี่น้อง ที่บอสว่านะครับแล้วก็สิมีการ อ่า เฮ็ดกล่องสุ่มเนาะครับกล่องสุ่มก็เร็วๆนี้ที่ Fc รอคอยเนาะครับเนาะรับรองรางวัลใหญ่นี่บ่ผิดหวังแน่นอนครับ ถ้าติดตามครับในเพจบอสเพิ่นสิจัดมื้อใดก็ ถ้าเบิ่งครับพี่น้องก็เตรียมตัวให้ทันครับ เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกเนาะครับเนาะ ครั้งแรกก็สิ อาจสิ อาจสิบ่ทันครับถ้าถ้ามันมีจำนวนจำกัดเพราะว่าคนก็ท่าหลาย อันนี้ช่างเพิ่นก็บ่ทันได้มาเฮ็ดต่ออยู่เนาะครับเนาะความคืบหน้าก็บ่ทันได้ปานใด ก็บ่ทันได้ คืบหน้า ยังอันนี้อยู่ ยังมิดๆอยู่ช่าง บ่รู้ว่าช่างผู้เดียวกันบ่ ภายในบ้านบอสก็บ่ทันได้ เอ่อเปลี่ยนแปลงจากรอบที่แล้วเนาะ <laughs> ย่างเบิ่งย่างแยง นี่พี่น้องก็ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งไปนำกันเบิ่งแยงไปนำกัน เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะก็พาย่างเบิ่งรอบๆแล้วก็ อ่าตรวจตาไปในตัวนำเนาะครับเนาะเพราะว่าทีมงานเราก็บ่อยู่มื้อนี้แล้วก็อย่าลืมครับพี่น้อง เรื่องอ่ากล่องสุ่มเราเนาะครับเนาะกล่องสุ่มเรา ก็เร็วๆนี้แหละครับเร็วๆนี้เพราะว่าบ่าวนอนนาก็เข้าไปเช็กของเช็กหยังเช็กกล่องเช็กอ่าไอ้ ไอ้สินค้าเราเนาะครับเนาะ ว่ายังหลายเตรียมความพร้อมนะพี่น้องเตรียมความพร้อมแล้วก็เร็วๆนี้ครับติดตามทางเพจบอสเนาะครับเนาะ บอสแพรวบอสบิ๊ก ก็ สิมีรางวัลใหญ่ คือเก่าครับพี่น้องจัดเต็มอีหลี ราคาก็ ถ้าติดตามแล้วก็มื้อใดก็ถ้าติดตามเนาะครับเนาะจั่งใดก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแรงร่ำรวยเงินทองแล้วก็ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลอ่าอยู่ใกล้ก็เข้าไป อ่าให้กำลังใจทีมงานแสงทองฟินแลนด์แหน่เด้อครับผมไปแสดงมื้อใดก็ ใกล้ๆหม้องใกล้ๆบ่อนก็ไปให้กำลังใจกันครับผมแล้วก็จั่งใดก็สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ